สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับปกติเช่นเคยนะครับในสอนหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานเฮามาเตรียมโตมาใส่ปลาสะโดโดยเฉพาะเลยครับเด้อปลาสะโดปลาสูตรครับเปลี่ยนห่วยใหม่เบิ่งปลาชนิดใหม่ครับ นี่ ตอนนี้ตั้งไหนแฮเรามื้อนี้สิใส่วิธีการไล่แบบโบราณแบบดั้งเดิมครับไล่มาถึงแล้วครับปิดแหลงเลย ช่วยเอาไปขวดเลยเด้อ นี่ครับไหนแฮครับนี่ โอ้ ข้างหน้าแฮมันเริ่มเลิก
บัวดูกัน
เหยียบลงไปโลด
ดูกันบัว
สุด ตามเหยียบแต่ละ เหยียบให้นั่นนะนั่นนะ
นี่เหยียบก้างเห็นนะเหยียบก้างเห็นนะ
ข้างกลางข้างกลางก็เหยียบโอ้ นั่นปลาโดดไปอย่างนั้น
สุด
ปลาสูน้อย โดดขึ้นแล้ว
ดึงออกบัวแน่
แต่เบิ่งครับว่าเห็นปลาชะโดปลากระสูบหลายปานใดครับห่วยนี่ขึ้นซื้อเรื่องปลาชะโด
ออกการให้พุ่นน่ะเรื่องบ่เฮ้ย
เมื่อกี้ไล่ปลาชะโดบ่มาครับมีตัวหนึ่งบ่อนอยู่ทางหลังครับตีน้ำตามเลย ยังไล่ปลาหน่อยเสืออยู่
ไหลป่าบ่มา
น้ำคือบ่เป่าสตาร์ทว่ามันเยงไว้บ่
ว่าบ่ข่อยถืออยู่นี่
บ่ ว่าเฮาเป็นบ้าหมอนี่ ว่าเฮาสิเป็น
ข่อยก็ถือคือกัน
เป็นปลาไทยอยู่ตัว
เดี๋ยวมาลุ้นกันวันทีหนึ่งครับเอา
นี่บัวเบียด
บัวออกเบิดแล้ว
น้ำมันจอกใส่จอก
เอาจอกออก เป้าหมายคือปลาชะโดครับ
แน่นี่หลายเลย มันต้องว่าสูตรป้าตัว
แดด แง่บนนี่
ใส่วิธีการแบบบ้านๆนะครับเด้ออะไรปิดแหแบบดังเดิมธรรมดาครับ ป้ากับสิป้าบ้านๆ
อ๋อ
ฮะเอา ลงมือ
ข่อยก็ยังว่าตัว
บ่เห็นมา
ป้าเร็วเถอะวะ
บ่เร็วจะได้แหคู่องลง
อู้ครับดินมันแข็งแห้งดินแข็งแห้งครับแหบ่ยอมติดดินเลยแหมันจมบ่ได้มันก็ลอยมาคือเก่า
เหยียบแหบ่จม เหยียบแหบ่จม
เอามุดได้แล้วครับผู้แรก
อยู่ในเงาบัว นี่
เดี๋ยวลองเมืองแซมเปิลเมืองประเดิมให้ตัวแรกครับลงไปแล้ว
เงาบัวกระสูง เงาบัวกระสูงป้าดินตัวแรกอยู่ตรงนี้
โอ้ย บักไล่ บักไล่
ยัง
บักไล่ไล่
แม่นเลยบ่ โอ้โหประเดิมตัวแรกแม่นปลาสะโดเลยบ่
เหยียบไปเหยียบ
บักหลาย
เหยียบไปก็
ทำไมครับแม่นปลาสะโดบ่ โอ้ยปลาสะโดต้องแม่นเลย
อันว่าบักไล่ก็สิมีแต่บักโดตัว
แต่ผมมาเบิ่งใส่กันครับว่าใหญ่ส่ำใด
สตาร์ทจะยืนอยู่หม่องเก่าตีละทะย่างแห่งแย่แหงจม
นะครับมาแล้วครับ นะครับตัวแรกนะครับเด้อโอ้ย
ตัวเหลีย
โอ้
ใส่นี่นะ
โดทั้งเทียเนาะ
บักไล่ไล่
ดูตั้งเถื่อ
หนึ่งโด
บักไล่ไล่
ทำขาดครับบ่บิดขาดเลยขอเวลาสู้เลย
อยู่ในเงาบัวหน่อย
ป้าหยัง
ไอ้สตาร์
เอาหมวกเข้ามา
ต้นนี้หน่อย
งมไอ้งมคนตาเนี่ยหัวต้นน้อย
นี่ในเงาบัวมาเหยียบรัดใส่กันในเงาบัวนี่
เดี๋ยวสตาร์ทลงแล้ว
ว่า คือปลาสูของปลาหยังนี่
น้อยแห้งนะครับเด้อตีสินสตาร์ทลงงมป่ายแน่
เหยียบเงาบัว
เฮ้ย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 
ไอ้
เดี๋ยว
อุ้ยน่ะไปละ
โอ้ย
ไปเจอเหยียบไปเจอเหยียบให้เด้อมันสิดึงยัง
เป็นยัง
เฮ้ย
เอาเนี่ยอยู่ใน
ขึ้น
เอา
ตีนคอย
ป้าบ่อยู่เพราะเสียเหยียบเงาบัวลงบน
ทีโชว์ฝีมือเลย
ตอนนี้ประกาศสู้ป้าครับแต่ไล่บ่ทัน
ขึ้น อะไรบ่ทัน
นี่ก็เหยียบไว้อยู่นี่
บอตัวลงเอาเลย
มัน
ซาโจกโจกมือก็ไต่เหี้ยจับป้ามา
จับปลาเป็นบ่
สิปล่อยถึงไม่ใช่นะ
ตัวนั้นโซเลย
นั่นมาเจออีกแล้ว
ปล่อยถึงไม่ใช่นะ
<laughs> สวนเลยวะนะ เหมือนสิเจอใหญ่กว่าครับ
เหยียบมาหากันดู
เห็นเอาประเทศมันเขาหน่อยๆก็ให้มัน
โอ้ยปลาไทยหน่อยใช่
นี่
เสีย เห็นสตาร์ท โคตรเหยียบด่วนเวลาสิลงขามันก็ลอยขึ้น
นี่คอยเหยียบอยู่นี่
บ่หาตัวนี้บ่เอาตัวดอก
แต่ตัวบนมุดออกมาแล้วเหยียบให้ยังสิ เก็ดหลอนกันลงเลย
สองเทียบ่ท่านพอเทีย
ไปถาเขาจังไหน เอาไปเอาเลย
หมุนไปเดียวสตาร์ทกระพงขึ้นเลยครับสตาร์ทคนหมุนน้ำประจมโอ้ถ้าหมุนเป็นไรป้าเป็นไหนอยู่ครับ
ผู้แห้ง
ว่าไทยหน่อยตัวนี้เสียเลย
ไอ้ครับเหมือนสิ
บ่ได้แจ้งเลย
โอ้ย หลุดมือใจ
รุดมือแล้วบ่
อยู่ในแหนี่แหละ
แม่นบ่ล่ะ เอาแบ่งด้วยเอา
เดี๋ยวมาบังภูลงคนต่อไปดีกว่าลุงอามลงแล้วครับ ไปยังลงไปแล้วครับ
แหมันโป่งเป่งโป่งเป่ง
แหมันลูกเลงนะฮะ
อุ้ย นั่นดุดตีไปเลย โอ้ยป่าดิมันบ่เดี๋ยวเหย้าไงเด้อนี่ ก็สิไปแนวนี่ นี่พอป้าหน่อยเอาพอนี่ โอ้นี่เพิ่งเหรอนั่นแหละ
เงี้ยวๆนี่มันไล่บ่วะ
นั่นน่ะโอ้ไม่แล้ว
ไล่ <laughs> ไม่หรอกครับบักไล่น้อย
นี่ครับต้นที่สองเสียลูกอ่ำจ่อยต้นนี้ อุ้ยขึ้นซื้อของเขาลีเนาะ
ไล่หน่อยได้พี่น้อง
เดี๋ยวพอไปยัง
เอาเบิ้งให้ป้าสอย
นี่ปลาสอยต้นนึงนี่ลุงอ้ามเอาปลาสอยออกมากันไม่แล้วซะ นี่อ่อนหนีไปมันอ่อนหนีไปตั้งแต่นี่
ลงไปอย่าตีน้ำเดี๋ยวมันสิถือกัน
นี่ที่มันนี่อ่อนหนีไปเลย ในขานี่ อ่อนหนีด่างนี่นี่ละนี่ละทันนี่ อ่อนหนีด่างไว้
ให้ขาดตัว
นี่นี่ละนั่นละตีถึงละ นี่ละจับเลยจับเลย
บ่ว่าเรื่องหยัง
เป็นปลาแบบด้วยกันนี่แหละครับ
หรือว่าได้ปะ
นี่ได้บุญปลายัง
ปลาสอยในเงาบัว
ป้าอยู่นี่กับบัวนี่อย่าปลดปลดเอาบ่อยู่
ปลาสอยอยู่ในเงาบัว
ปลาใหญ่บ่
ต้นยำเงาบัวในสตะ ให้ปลามันออกมา
สัญญาณดูเด้อ
เออยำอยู่ในเงาบัวนี่เงาบัวอยู่
ให้ปลามันแล่น ปลาใหญ่บ่พอ
มันก็ลบบ่ทันป้าจักปลาหยังดีๆ เป็นปลาไทยหน่อยให้จังได๋นี่ล่ะ โอ้ยเนาะแหมันผู้เนาะ
ตอนนี้สะโดมาสองครับตอน เป็นปลาไทยหน่อยไป แต่สะโดมาสองเหรอ
แหมันผู้เว้ย ข่อยก็ ลบอยู่ในนี่ แหมันแห่งผู้สูงโคตร เลยบ่เห็นเลย
นี่ก็เป็นโดใหญ่เนาะ
ไล่ ป้าออกจากบัวก่อน บัวลายก่อน
หนึ่งกระ
ตัวนี้ตัวใหญ่เติบอยู่
นี่ว่าแต่เดี๋ยวป้า
ได้ดีนี่
โอ้หนึ่งมาสอง ไทยหน่อยครับ
ตัวนี้บ่แม่นโดบ่นี่
นี่
กูรู้มาเอานี่
ให้
เอาให้ปอติโตเอา
ไปโจ มีเลยก็ได้ไปโจ
ให้ล่ะ
เออมึงงมเบิ่งในขามันติ
นี่อยู่นี่ตีข่อยเหยียบไว้อยู่นี่
เออเอา
ให้
ลงเลยลงเลยลงเลย
ให้
เออเจ้า
ลงมุด มุดไปจกก็แล้ว
ลงไปก่อน
บ้าที่เขาบ่เห็นป้าอยู่ไปโลกจังได๋
บ่
มันบ่อยากโทขาขึ้น
โถเบิ่ง
มันสิโทขาขึ้นมาป้าสิถอย
ขาข้างนี้บ่
แม่นขาขวา
ลงเลย
ข้างนี้บ่
มันบ่อยากเอาขาขึ้น
แม่น
ให้ตัวป้าฉันสตาร์ท
อยู่ด้านปลายตีนน่ะ
สตาร์ทมันใจแห้งเลยนี่
ให้
ปลายตีนข่อยนั่นข่อยเหยียบไว้อยู่นี่
เออ
ให้
เออ
นี่บ่
นั่น
นั่นไปแล้วนั่นดินดีสำแมนของหมอละ
ยังอยู่
ลงรถ
โอ้ยลงไปจับเอาโลดเออ
ลงหนอง
ลงไปจับเอาก็เลี้ยว
ลีลาเนาะ
สตาร์ทตัว
ว่าไทยหน่อยกูบุกเงกสาวหัวนี่
โดนะเอาไว้ละได้ยัง
จะป้ายังหูแล้ว
ไทยครับ เห็นไทยหลุดนี่ก็นี่แหละ
โตโดโดได้เขาไป
ปลาโดของหมอบ่
ปลาโดสตาร์ทครับ
โอ้ หมอตาตาเหยียบถึงปลาโด
เสียเหลี่ยมมือสตาร์ทเลยเว้ย
เสียเหลี่ยม
เหยียบจนเจ็ดหลอนเลยเนาะ
ไม่เหยียบเปลี่ยนกันตัวแน่เนี่ยก็กินหล่อนมันดี
เหยี
ดินแกนๆเด้
ยบไว้เดินเติมเนาะ มันเกียนมันก็ร้อนดี
ดิน
โตต้มเฮาขนาดไหนตัวนี้
นี่ต้มมายำเงาบัวเงานี่ให้ป้าออกมาหมู่เฮาสีอันนี้
อุ้ยไปละ มาไทยไปละ
เออต้มมายำเงาบัวนี่
มาไทยจับอะไรดอกมาไทยนี่
สองเงานี่ละสูง
มันซุนอ่อนบ่ได้ดอก
ใจ
นี่ลบแล้วลบขึ้นเอาอีกแล้ว
โอ้ย
ลบแล้ว
ไปข้างพุ่นไปข้างพุ่น
อย่างนี้
ยันเป็นปลาโดหน่อยกับมันนั่นพุญลิถือหาขานั้นมึง
ไทยหน่อยฮะ รถหน่อยวะ
ไปเออส่งคือปลาโดหน่อย
ปลาไทย
นี่ละไปข้างนี้
ไทยนี่แหละ
เออนั่น คนคุบเลยล่ะคือ
ปลาไทย
เหมือนปลาไทยหน่อยเว้ย
ไปยัง
ปลาโด
ไปปลาไทยหน่อยบ่ได้ แต่อ่อนซุนเป็นปลาไทยเด้ซุนคนละโตป่ะ ไอ้ล่ะคนอยู่ไส
โอ้ยออกทางหลังปลาไทย ไปหาหมอสกัด
มา
เหมือนปลาไทยหน่อยเดียว
ไง
โอ้ยไอ้ยะ สุดบ่
โอ้กำลังมีรุ่นนี่ครับว่าแต่หัวนี่สิบ่มีรุ่นนี่
ใจเย็น นี่บางนี้นี่ก็เอาขาหนีไปเพื่อแห้ง โอ้ยอยากบอกกี่ต้มแกนๆคือหมู่บ้านดิ พอแล้วบ่
บ่
นั่น
นั่นงามมุนยัง
นั่น
ครับมุนลงไปแล้วสองคนครับ ตาเราพอป้าเลยบ่
ยำ
อันนี้ปากกา
ปากกา
หลากมาสูตรป้าอยู่นี่ตัวหนึ่งเลย
เออ เอาโอ้ นี่จะมีหลุดสิเหรอโอ้โห
นำมาแต่เงาบัว
ชุดปุดปัดหลายตัวอยู่
เออ
จับเนี่ยพูดทั้งพูดก็มี
แต่แม่นแหแจบหามวนอยู่ แหบ่แจบมันไหลไปสุนดิดดิดมันก็หนี
โอ้ไทยรุ่นนี้เลยนะ
เออ
ใหญ่แห้งครับ เอาเบิ่งประกาศลุงอ้ำก่อน
เออ แต่ได้ปากกาใหญ่เนาะ
มันโปรโมทดนๆไทย เวลากับไทยคือกันนะบุญ
เออตัวยำในเงาบัวละให้ป้าแตกออกมา
ไทยตัวนี้ตัวงาม นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ปะโจนี่เปิดปีกละเปิดปีกละทั้งหน้าแหแบบเก่าเลยใส่เดียวกันเลย
นี่เป็นของบัวนี่
ใส่เดียวกันเลย เหมือนต้องพอเวลากัน เป็นปลาไทยขนาดใส่จังวางในใส่กลางๆครับมันบ่มีตัวใหญ่ ดูเดี๋ยวตัวใหญ่มาแค่2ตัวเอง
ใส่กำลังแสบ
ใส่กำลังเป็นไทยกี่คม เดี๋ยวไปเบิ่งบ้านต่อไปเดี๋ยวกันครับเดี๋ยวเอาแหขึ้นไปลุยบ้านต่อไปเลย เพื่อที่เขาจะได้ลุ้นปลาใหญ่ดูกว่านี้ครับไปเบิ่งกันครับ โอ้โดดออกเบิดเลยป้าหน่อย
ไปดึงเสียเขาเนี่ย
ว่างเหยียบนุ่มนั่น
สั่งบัว
นี่ไฟขึ้นแล้วไฟขึ้นแล้วนี่ไฟขึ้นแล้วนี่ไฟขึ้นจ้อๆแล้วนี่
มาดู
เดี๋ยวมารอลุ้นมาครับว่านผีสองครับจะเป็นพระเอกบอ ว่านแรกเปิดไปหลายตัวเติบได้นี่ในกระสังนี่
ไห
หลายตัว
มีบ่
แต่ปัสดุในไงทองล่ะ
ก่อยมีกระเตอไหม
เดี๋ยวตัวบอลๆมาแล้ว
โอ้ยตัวนี้ล่ะ
ลิดครับลิด
ถ้าจะเอาแกงเนี่ยไปหอเนี่ยมันสิเป็นประจอม
มีบ่มีบ่ขี่กระเตอทั้ง
อีเปิดประเดิมไม่ขี้ไรเด้ว่านสอง สลิดแล้วว่า ไอ้นะเอาพอออกเลย มาครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับไอ้เพิ่นออกจากจอมแล้วก็ลุยกันเลย
หาซอยเนี่ย
มองเฮมองนี่คือเพิ่งแข่งอยู่
มันคนสูนแบบยังไงอุ้ย เอาปลาตองใหญ่บ่ปลาดูว่ะ
บ่มี
แบบนี่ปลาตองใหญ่นั่นนั่นแหละนั่นแหละ
แต่ว่าประว่านี่คือบ่
คิดว่าบ่แม่นปลาตอง
นั่นลงไปแล้วฮะโอนน้ำปลาตอง
โอ้ยปลาตอง
นั่นแหละเฮียปลาตองเฮีย ให้มีในของในปลาตองก็ดิ นะครับลง <laughs> ปฏิจมันจับใส่มือไว้หลายตัวแต่ เอาลงทั้งสามเลย นั่นแหละครับปลาตองครับ นี่ให้มีในเขาในหวยทั้งหวยครับปลาตองของคู่กัน
ป้าหยังผู้ใหญ่เลยจะคุ้มแห้งแท้
ลุงอ่ะมันลงแปลกๆอยู่ เอา
ป้าออกขึ้นแห
<laughs>
โอ้
ป้าออกใต้แหดงแดงดงแดง
กินแห้งว่าเดี๋ยวสิได้ตัวใหญ่
สมเจ้าคุ้มคอยว่าแต่ปลาโดคุณนะ
ยังบ่
ป้าลงหมองลมโลมนี่สิเหยียบพอ
เออ ประกอบกับสัมปะโดนะครับบ่ต่างกันเลย
น้ำมันตื่นแล้วป้ามันตัวหน่อยวะ <laughs> ป้าคอก็ยังตัวหน่อย
ว่าจะลิดได้วะนี่
บ่เป็นหยัง มีพอวิรัตกับปฏิโจลงครับเดี๋ยวเราบังกันมันปลาสลิด ว่าหยัง
ปะทะ
ไทย
ขี่พวกผม กันเรื่องนั่นเราคือขี่พวกผม
ปลาไทยขนาดกลาง งามๆขันใส่งามเลย สลิดมีสับ
เดี๋ยวเด้อป้าเด้อ
วันนี้กลายเป็นมีแต่ ปลาหน่อยเลยครับ มีแต่รุ่นรอดดีดิมาละต้นไหนไปสัตว์
น้ำเล็กๆสีต้ม
อะไรล่ะ
แต่ว่ามีหลายตัวอยู่เลย ปลาอันใหญ่อันนี้ก็ดิ
เดี๋ยวสลิดมา
อย่างสีนี้จะปลาเนี่ย
นะบอลไม่แซว
นั่น หลอดเฮมาเลยเฮเข่งดิดๆๆออกมาเลย
นี่มีแต่ปลาเนี่ย
นั่นลุดมือไปเลย
ปลาเนี่ยนี่มันก็รอดตีมันโตมันพอดี
นั่นมีแต่ตัวขาวมา
ตัวหน่อยดิ
ไปขายปลากุมครับ
มันหัวสวยมันก็รอด
เอาปลาสลิดใส่ว่าที่ลงมาเอาดึงขึ้นมาออกมาตาสวยเลย
นี่ ดูอ่ะผมเอาหนีสองตัวเลยกำมาด้วยกันเลย นี่ในการเอาทีละตัวกัน
ดึง
สองตัวเลย
ตัวนี้เขาก่อน
ปลาไทย
กัดจนหลอนเอาคุณยลิ เปิดทุกอย่างให้ ตัวนี้ออกต่างๆพูดได้ ตัวนี้ตัวใหญ่ เนี่ย ตัวหนึ่งกัด
อะไรล่ะ
เปิดเข้าไปก็ไปฝ่ออยู่
ไทย
ออกใต้หูเลยที
ไปยังสีขาวหางยาวๆอ่ะ บ่ สูตรหน่อย
ปลาหน่อยเขาหลายอยู่แต่หังออกไว้พด
ออกได้มากกว่า
เปิดไปละ
หลายพดปลาหน่อย ขันบอก
อู้หลอดได้ไหม ปลาตะเหลี่ยม
บัดไล่ใส่หม่องที่จังบติด
เฮเข่งละเฮเข่งออกเลย
ตะเหลี่ยมบ่
สะสมไป บ่ได้ปลาใหญ่ก็ให้ได้ปลา
ยังไงสิได้ตัวเดียว
สำนีก่อน
ไปยัง ถึงได้มุด
ซุ่มเดียวกันนั่นล่ะซุ่มน้อยๆแน่ๆนี่ล่ะ จับมัน สิออกตาก็บ่ออก
มันคอยมัน
ก็สิมีปลาน่ะอันตุ่มเลยป่ะ มีปลาใหญ่ดอก ที่มานี่เพื่อสิมาพิสูจน์เบิ่งปลาชะโดนะครับเด้อเป็นหวยที่เขาลำเขาลือว่าปลาชะโดหลาย แล้วก็ปลาขาวแต่ปลาขาวมันอยู่น้ำลึกครับเฮาไล่จังซี่เฮาบ่ได้ดอก แต่สิพอแต่ปลาชะโดครับถ้าไล่แหสิได้ปลาขาวมันก็เกินไปครับ
งานแรกมันก็คือควร
งานแรกบ่ได้ตั้ง2ตัวว่าแต่สิแม่นเบิดเลย
เอาโยก
เดี๋ยวมันตุ่มขึ้นเลยครับเดี๋ยวป้าหน่อย หลอดเบิดเหรอ
เก่าเด้อพี่น้องตำบักหอยคือเก่า
ในเสือบ่หอยต้มจีจวดครับ มื้อนี้สิเสนอเมนูนี่ล่ะเจ้าถิ่นเลย คือปลาโดน้อยนี่แหละ น่าจะได้จีจวด ปลาโดแท้ๆ <laughs> เหมือนกินที่บัตรตะเคียนก็แซ่บเด้ปลาโดน้อย จีจวด
ถือแฮบ่ดีนเด้อพี่น้อง
นั่นติ
มัน
<laughs> ปลาโดเลยนะบ่อลังการบ่ตีแหบ่เทื่อเลย
บ่มันเป็นหยังทำใจมันเป็นหยังอยู่บ่จักบ่ดีบ่ดองเลย
กินบ่เปียกแล้ว
ปานนั้นเพิ่นเปิดประเดิมให้แต่วาดแรกเด้ว่าแต่วานต่อไปสิปัง วันต่อไป <laughs> มิดจัดเลย <laughs> ไปนี่คือผลงานครับเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับนี่ มันปลาโดเพิ่นก็ตัวประมาณนี้แหละตัวทอแขนครับ2ตัวแล้วก็ตัวนี้ตัวนึง แล้วก็มีปลาคอนี่ปลาคอยิ่งใหญ่กว่าครับ นี่ผลงานครับ ราวๆ 3-4 โลประมาณนี้ พอปั้นออกแท้ๆกับบ่แม่นน้อยครับเนื่องจากมันหลายโตมันน้อยก็จริงครับแต่มันหลายโตเลย เป็นปลาใส่ขนาดกลางๆครับเป็นรุ่นขี้ขม รุ่นไทยขี้ขมครับ นี่ สลิด อยู่ด้านบน นี่ครับผู้หนึ่งครับนี่ โอ้ นี่ครับบ่แม่นน้อยเด้อครับนี่ ไล่ปินแหแบบดั้งเดิมครับง่ายๆดีครับ นี่ เดี๋ยวงามอยู่
แน่ลงแบงให้บักสตัด
ปลาใหญ่อันนี้ขึ้นนอกเหนือจากอันที่กับเขานะครับเด้อพวกปลายาวๆเอาไปเห็ดให้กินหมดเลย นั่นแหละปลาต้มแล้วก็ปลาจีจวด
มาปิ่งจีจวดแล้ว
อันนั้นปลาชะโด กินเจ้าถิ่นเลยมันนี่ มาเลยครับพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันครับ ได้เมนูเจ้าถิ่นเลยครับทั้งสองเมนู
มาพี่น้องกินข้าวด้วยกัน
ตัดด้วย เขาซีมึงบ่ไทยตรงตัวไข่มันขมบ่
เสียบๆคำนึงพี่น้อง
อันนี้จะลอง
ตัวจะกินไหนตัวจะกินไหน
เบิ่ง
ลองเองวันนี้
เมนูเดิมๆครับ พี่น้อง
มื้อนี้ที่จี่จ้วดปลาโดเลยเด้มื้อนี้
จี่จ้วดปลาโดต้องสองโต้คนเด้
ปลาโดนี่ รีดเอาแต่เนื้อเลยได้พี่น้อง เอาแต่เนื้ออย่างเดียวเลย
ไปแห้งเถอะดู กินกับบัวพันธุ์ กินเบิ้งบัวพันธุ์
เขาแลนดินอยู่แถวนี้ป่ะ แลนแลนตั้งแต่เช้า ยังบ่ทันแล้วอยู่
แน่เด้อ
ตัวนี้ก็เดาหลายแห้ง
กระเด้ากระไลก็เกษตรกระไล
เนี่ยต้นกระเดาเลี้ยงไปเลย กระเดาหน่อยเต็มเลย โอ้เนี่ยกระเดาต้นใหญ่เลยต้นดำๆเนี่ย
ไปกองไหน
เสียงคนบอก
บอกมันมาใส่หม้อ
นั่งต้นทางคนบ่
บ่
เนี่ยได้ยินเสียงคนใส่เมื่อกี้ข้างหน้าข้างหลังข้างหลังวะ
นี่ ย่างออกมาจากป่า
มันกำลังสิมาใส่มาโอ้นั่น มันเป็นนาเห็ดดิ
ใส่หมองไว้
ใจมองไว้จะอีกอาทิตย์หนึงมายาน
จีจวนมันต้องเอาสมลงตัดอีกหน่อย สมหน้า เด็กสีหอม มันก็ลดความเค็ม
กินแหน่ตอนป่า
อย่าเดี๋ยวไปกินตอนป่า
ใบพันบัว ต้องมุนเอาไตน้ำนะพี่น้องใบอันนี้
ของห้วยผักห้วย ใบพัน
รับรองว่าปลอดสารพิษ